ไปเห็นหน้าว่าเรากันตรงบนนั้นเราดังเลยเชื่อผมนะ มันมาเรียนเลย
รออีละไฟอีละ
แป้งเห็นไก่แป้งเห็นไก่
มาแดงเลย
มึงหันกล้องมาข้างหน้าเห็นทำว่าเราบัดกล้องไว้มั่งให้หน้าพวกเรากันตรงบนเราจะคว้ากัน ปนั้นแหละ ไปเราไปเราทีที่
ไอ้ปะมาได้รูปเลยนะคือมันใกล้เร็ว
ใช่ครับผม
ไอ้ปะมาได้รูปเลยวิวมานะ
ไม่ปลื้มมากมากแล้วไม่ปลื้มเลยมากนะ
ใกล้เร็วใกล้เร็ว
ไม่ปลื้มเลย
เป็นเกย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  เห็น
เห็นหน้าเราก็ลงกัน
คอยเห็นตอนจบเดียว
ตอนนี้เรานอนกว้าวไว้ป้าไปถ่ายกันเลยเอาโทรศัพท์ป้า
เป็น
ให้ตรงกัน
มายังเสียงแกวกเดี๋ยวไอ้มันใกล้เจ็ดคน
อุ้ย
ไอ้มันเป็น
โอ้
บิดหลังเลยอะไรอะไรอะไร
หน่วยย่อยเนาะ ภาพมันปฏิติปโทให้ป้าไปถ่ายให้เราทุกโลเลยกัน
นะ
เป็นรอยไม้วะ
เข้ามาเลยไม่ปือมันใกล้เร็วเข้ามาเลยเข้ามาเร็วเลย
โอ้ย ก้ามาเลยไม่ปลื้ม
มันใกล้เร็วเข้า
ตู้กันเลยมันเป็นร่างก็ไม่เลย
อืม
นี่ต้มโบ้กันเลย
คนว่าเขาว่างั้นที่มันเละไก
ไอ้ไม่มาต่อมันแปลงขึ้นมาเลยมันใกล้
เต เตลุ่มลุ่มลุยมาลาวนะเนาะ
อืม
มันต่ำผมมัน
ตรงหน้าแบบ เราว่าไงอันรับไป
เก็บเบอร์มันสักก่อนกัน
อันรับเอา อันรับเอาอันมันรับไป
มานี่มา ต้องโอ้
ไอ้นี่มันนี่มามานี่ไอ้เรียกข้าวดีอะไรก็มันได้
โอ้โห
ตรงนี้มันต้มยำเบื่อเลยว่า
ลุ่มเป็นไงเบิร์ดแต่มันขึ้นเนาะ เออนี่ก็ยังมันเป็นลุ่มโลกเลยแต่ว่าตามลุ่มมันนู้นตอนไม่ใช่ แต่ว่าตามลุ่มคือลุ่มเตะซ้ำนะลุ่มเตะมันขึ้น
ไม่เปลือไม่เปลือไปแล้วขึ้นไปบายตามไม่ใช่ปัญหามัน
ไม่คือไม่คือเขาก็ให้เร็ว
เราความก็เอง
เกตาวิดูหรอก
เหนื่อย
โอเค
อืม
ไป ต้องทุ่งน้ำด้วย
เออไปเลยไปเลย
หลังจากเตาไข่เสร็จ เริ่มลงน้ำแล้วนะครับ
มึงมายืนในวินมึงมายืนในวิน นู้มึงยืนในวินเลย ลงไหม เนี่ย ไปไหม
เห็นไม้กรองกันนี่ กรองอยู่ลูกเขา
นี่ภารกิจหลังจากเตาไข่
ได้ยังดี ตัวตรวจได้มั้ยบอกโอ้ตัวตรวจ
ใช่
ไม่เจอนะเด็ก
เจนับถึงเลย ลูกน้ำจดลบไปเลย เหนื่อย
บายบาย บายบาย
เป็นเงินตรงครับ เป็นเงินตรงครับ
บายบาย ตั้งใจจะบายบายอ้ำสักที ไม่มีเดียวเลยครับ บายบาย ไป
ตอนนั้นประมาณ เที่ยงคืนครับออกลาดตระเวนกับผู้ช่วยอีกหนึ่งคน เดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเจอรอยเต่า ครั้งแรกไม่เจอเต่าตีเดินมาเจอรอยแล้วก็เดินตามรอยมาแล้วแต่เจอเต่าขึ้นมาคุยทรายเพื่อจะทำรังอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็มัน เดินมาอีก ประมาณ20 เมตรมาคุยตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง อยู่ตรงนี้ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ มันหยุดไปประมาณ10 นาที แล้วก็คุยต่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันเริ่มวางไข่ประมาณ ตี 2ครับผมตี 2ก็มันวางเสร็จประมาณตี 2:30 ตี 2:30แล้วก็มัน ขุบไข่อยู่ประมาณ20 นาทีขุบไข่ประมาณ20 นาทีแล้วก็มันพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอีกตี หลังจากนั้นมันก็จะ ลงเรื่อยๆไปลงทะเลอีกครั้งหนึ่ง ครับผม
ครับแล้วตอนนั้นเรามองอยู่ห่างๆไหมครับ
มองอยู่ใกล้ชิดเลยครับ ไม่มีทีท่าจะกลัวหรืออะไรเลยนะครับ ถ้ามันกล่าวว่าไก่คือ เรามาเจอยังไงถ้าว่ามันขึ้นมา ยังไงมันก็จะไม่ลงแล้วมันขึ้นจะมาไข่มันจะไข่ได้ คือเหมือนคนท้องครับเหมือนจะคลอดลูกยังไงมันก็ต้องคลอด ครับ
เคยเห็น แบบนี้ไหมครับ
นี่คือครั้งแรกครับที่เคยเห็นนะครับ ตั้งแต่เกิดมา26 ปี ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ คือบุญตานะครับ น้อยคนจะได้เห็นแบบนี้ครับก็ได้เห็นจริงๆก็คือในสารคดีแล้วแค่นั้นแหละ
ถึงกับมาถึงกับช่วง พอดีเตา ขึ้นกุดลุ่มอยู่พอดี วาวอยู่ประมาณนัก เกือบ3 ชั่วโมงได้แล้ว ลักษณะของเต่าคือหัวจะขุดลงดินอยู่ตลอด เราคิดว่านะว่าด้วย ความที่ว่ามันอยากจะเคยของมันนะ ก็เคยมันไม่ได้สนใจว่ามีสิ่งรอบกลางได้ อยู่กลางๆ ไอ้พวกไอ้ โค้งเคลื่อนไหวต่างๆ คือมันต้องการแค่อย่างเดียว
ครับ เรา แล้วลงไปดูเดี๋ยวมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนดูก็คือเรียกไงว่า ช่วงขุดลุ่มมันขุดประมาณ ลุ่มลงไปประมาณเม็ด ซึ่งมันจะมีลุ่มบ่อก็อย่างว่ามันเป็นบ่อที่มันขุดลงไก ก็มันขุดกลม ขุดกลมลงถึงก็มันจะปล่อยน้ำเชื่อของมัน รอบๆบ่อของมันนั่นแหละ ถึงกับปล่อยไก่ลง ปล่อยไก่ลงที่เป็นชั้นเป็นชั้นมา แล้วก็กลบดินมาเรื่อยๆก็มัน ก็ใกล้อยู่ประมาณก็ โรยขึ้นกับว่า จะเอาพายของมันนั้น ตุ้มลุ่ม ตุ้มลุ่มที่มันก็ ตุ้มจนว่าลุ่มมันบื้อ ถึงจะกลักลุ่มหน้าว่าลุ่มนึง บอกกลักลุ่มหน้าเทศมันขึ้นจากลุ่มหน้าก็คือลงเลยเลย
แบบนี้ไหมครับ
เหตุการณ์แบบนี้กันเนี่ยเพิ่งเจอไปรุ่นแรกแล้วแต่ตอนแรกว่ารังเต่าก็คือเคยพบมาก็ไล่รังเลยแต่ว่าไม่พบแต่ว่าสมบูรณ์แบบแบบนี้แล้วรู้สึกว่า ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปแล้วกันนะคือ
รังเก่าเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้รังเก่าก็คือว่าดูแลรังเก่าอยู่แล้วแต่ได้พบรังไม่นี่
กี่วันแล้ว ครับ
รังเก่าก็อยู่กว้างนู้นก็ทำโคกไว้ได้เรียบร้อยหมดแล้วแหละ ก็ รอวันก็มันแตก
ปกติ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว18 กันนะคะ